เกือบหมดเกือบหมดเกือบหมดไฟโอเคไฟเพิ่งหมดอือฮึเอามาใส่โอ้โหได้น้อยมากเลยโอเคไปผจญภัยทันไหมเนี่ยไม่ทันนะคืนนี้เดี๋ยวขอเอาไม้มาปลูกรอบๆแคมป์ดีกว่าอือฮึอ่ะปลูก
กลับมาอยู่กับ แมป นี่อีกแล้วนะครับ กลับมาเล่นได้ตังค์มาล้านกว่าพัน ซื้อตัวนี้หนึ่งล้านคนโคตรเยอะตัวนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็เจ็ดหมื่นห้าพัน
อือฮึ ไฟจะดับไฟจะดับ
หมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้า
โอเคเอาไฟมาใส่เพิ่มเดี๋ยว
อันนี้ผมลองคิดเจนนะ
อือฮึ
ตอนนี้ผมดูช่องพี่ ไอ ยูซี
โอเคเมื่อไรจะเต็มร้อยอีกรอบนึงเนี่ยจะได้เปิด map นะครับอาหารก็เริ่มจะหมดแล้วโอ้ยหมดทุกอย่างเลยอะตอนเนี้ย
ซี ไอยูซีซีอยู่ นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เหลืออะไรแล้วอะทุกคนตัดไม้ตัดไม้ค่ำคืนนี้
โอ้ย
ในยามกลางคืนก็ต้องทำงานครับไม้อันใหญ่เนี่ยสามารถตัดได้ไหมเนี่ยเออเสียงอะไรเสียงอะไร
โอ้บ้านคนนี้ นูบนูบนูบ
ตัดไม่ได้ครับทุกคนในนี้ไม่รู้ตัดไงนะอือฮะไป
นูบเยอะเกิน
เดี๋ยวเราเริ่มไปผจญภัยแล้วนะคืนนี้วันนี้นี่ตรงนี้เลยนะเมื่อกี้ที่เห็นต่างๆอะระหว่างทางก็เอาเจ้าอาหารด้วยนะโอ้โหนี่มีเริ่มมีกระสุนนะครับกระสุนเนี่ยจำเป็น
ใครตังเยอะสุด อืมผู้ติดตาม
โอเคตรงนี้มีอะไรบ้างมีหีบครับอันนี้สำคัญหีบอืมตีตีตี
ซื้อเหมือนกัน
ว้าวโอเคไฟ โอ้นี่อะไรอ่ะ วิทยุโอ้ ได้เหล็กเยอะมากเอาไปทำที่ครับเวลสามกันดีกว่า วันนี้ถ้าจบเกมก็ดีแต่ถ้าไม่จบเกมก็สักที่ครับเวล
นี่นะครับเกิดใหม่ใช้ตังสิบล้าน
สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับดูซิว่าจะมีปืนไหม
โอ้โหย
นะครับน่าสนใจ อันนี้ชึบใส่เข้าไป ใส่เข้าไปโยนโยนเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำอันนี้
นี่
ให้ได้หนึ่งร้อยกัน
โอ้ยติดติด
นะครับเจ้าไฟ เดี๋ยวเราต้องเตรียมพวกทั้งหมดให้หมดนะครับพวกอาหารก็คือตอนนี้คือโอเคขึ้นนะอืมมา
นี่ครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหอือหือไม่ดูไม่ดีเลยนะอ่าไฟเอาพวกไม้นะครับมามาเก็บไว้ที่ในที่ร่มนะครับจะได้หายเปียกกลางคืนใกล้มาครับผม อุ้ย เอาต้นไม้ พังไหมเนี่ยไม่พังเนาะ โอ้ อะไรเนี่ยไม่ออกไปแล้ว น่ากลัวมากเลยแต่ละอย่างอือฮึ อันนี้ก็ไม้ปกติเนาะมาเพิ่มเพิ่มไฟ โอ้ว้าว อันตรายอันตราย อาหารก็คือชุบชุบชุบ เยอะเลยนะโอเคเมื่อกี้ฟาร์มอาหารมาเล็กน้อยเรียบร้อยคำว่าไม่มีครับอ๋อคำว่าคือนี่นี่ไปทางนี้เมื่อกี้เขาบอกแต่หมาในเลือกตามมาด่วนเลยผมว่านะผมต้องเปิดแมปแล้วครับตอนนี้เนาะเดี๋ยวเรา
แต่มันก็เหมือน
ต้องทำแคมป์ไฟได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่งั้นไปต่อไม่ได้แล้วตอนนี้
อะ ผมเผลอเก็บของ
ได้เหล็กมาเพียบเลยนะเอามาครับของนะครับนี่นี่ดูดูดู ชุบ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 ไปไหมสามสิบวัน เยอะมากเยอะมากนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องครับเป็นขั้นต่อไปให้ได้แล้วเนาะ ขั้นต่อไปซึ่งใช้ไม้เยอะมากๆโอ้เกือบเกือบตัวตัวเองแอบแอบ มิสตอรี่นะครับกำลังจะมาเข้าโอ้อันนี้ต่อสู้ง่ายๆครับไม่มีปืนไม่มีปืน แต่มาทางไหนบ้างมาโอ้ยมีปืนด้วยนี่ โอ้โห โอ้มีปืนทั้งสองตัวโอ้มีปืนสองตัวต้องหลบสองตัวเลยครับ
อ่าจะโอเค
อือฮะอือฮะมามาหลบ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  มีปืนมีปืนอยู่แปดนัดทุกคนผมมีปืนสิบแปดนัด โอเคโอเคยิงยิงวิ่งแล้วเบรกวิ่งแล้วเบรกอะฮะ
นี่นะครับ
อือฮึ อือฮึยิงเจ้าตัวยิงปืนยิงยิงใส่ผมเนี่ยต้องยิงก่อน
ผมขออนุญาต ปล่อยฟาร์มไว้นะครับ
โอเค
แล้วเดี๋ยวผมจะไปดู
ตัวตาย
ผมมีสองเครื่อง
โอเคตายสอง
เครื่องเดี๋ยวผมจะใช้ดู YouTube
เรียบร้อยแต่วันนี้ก็ง่ายๆนะครับเจอ
เดี๋ยวผมดูช่อง iusss ก่อนนะครับ
กัน อืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ตายหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาต
อีกตัวหนึ่ง
เอ เอฟ เค นะครับ
อืมโอเค
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอ
อ่ะเอาโยนเข้าไฟ
ก็โทษด้วยนะครับ
โอ้ยโยนไปไหนนะโอเคโทษ โอเค
จะเริ่ม เอ เอฟ เคตั้งแต่
ก็ พร้อมลุยนะครับวันนี้ในแมปที่เหมือนเดิมเรียบร้อย
นับบัตรนี้ เอ เอฟเคไปนะครับ
แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะ ตัดไม้มาครับโต๊ะดีกว่านะครับมาตัดไม้มาเพราะว่าครับโต๊ะได้สองรอบติดเลยนะเพราะว่าเจ้าพวกเหล็กเนี่ยเราเก็บมาโอ้โหยาวแบบเยอะมากอะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เก็บไม้มาเยอะๆนะครับอือฮึมา ใช่ไหม กลางคืนกำลังจะมาโอเคพี่โอเคใส่ไม้ลงไปเยอะๆใส่ไม้ลงไปเยอะๆอือฮึใกล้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 ได้แล้วโอเค แล้วก็ตัดเพิ่มตัดเพิ่มตัดไม้เพิ่มนะครับ โอ้โอ้ ฉีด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 อ๋อผมไฟหมดเหรอไฟผมหมดเหรอ เอาดิเอาไฟหมด อ้าวไฟหมดครับวันนี้โอ้โธ่ โอ้โหทุกคนบริหารแบบพร้อมกันเนี่ยยากมากๆแบบว่าพร้อมกันทุกอย่างยากมากครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับจะให้เล่นจบยังไงนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนโอ้โหน่ากลัวมาก โอ้เพลินเพลินเพลินโอเคเจอครับ see you ครับ
โอ้ ฉันไม่ได้มาร้านแกแค่เดือนเดียวอ่ะมีเมนูน่ากินแบบนี้แล้วหรอ
ฉันมีอุปกรณ์มากขึ้นอ่ะ ก็เลยอยากลองขยายร้านดู
โอ้โห ขายดิบขายดีจนมีเงินขยายร้าน ฉันว่านะเงินฉันอะอีกไม่นานคงรวยเป็นร้อยล้านเลยละมั้ง
อืม เก้าสิบเก้าคืน
ว่าเรา
ผมเปลี่ยนช่องนะครับ ตอนนี้ผมไปดูกบย้อนหลัง
หลา วันนี้ทุกคนครับเราจะมาอยู่ในป่า เก้าสิบเก้า วัน
ผมกลับมาแล้วนะ พอดีว่าเดี๋ยวทุกคนเบื่อ
บอกพวกนายไว้ก่อนเลยนะว่าป่าเนี่ยมันมีตำนานด้วยเขาบอกว่ามันมีกวางยืนสองขาสุดน่ากลัวอยู่ในป่า
โอเคครับ ผมว่ามาปีนเล่นดีกว่า
แล้วก็มีข่าวมาด้วยนะว่าในป่านั้นนะมีเด็กหายตัวไปตั้งสี่คนไหนหาไม่เจอด้วยว่าหายไปได้ไงตำรวจก็หาไม่พบนี่สักพักก็มีข่าวเพิ่มว่าหายอีกสามคน
รอ รอตังครับรอตัง
นี่คือป่าที่เราจะมาอยู่ในช่วงนี้วันนี้ป่าโล่งมากสิ่งแรกที่ต้องทำคือการตัดต้นไม้แล้วก็มาวางไว้ตรงไฟตรงนี้พวกนายไปทำเลยมันมีป้ายเด็กหายตรงนี้นะครับผมขอลองดูก่อนสิคนแรกคือไดโนคิดอะไรอ่ะสอนบอกนี่ไงก็มีผ้าโอ้ผ้ามันเปลี่ยนด้วย
ดูเก้าสิบเก้าคืนนะครับ มับเก้าสิบเก้าคืน
โอ้โอ้นี่ไงกวางยืนสองขาใช่ไหมนี่ โอเคพวกนายไปเดี๋ยวเราเรียกเรากลับบ้านกัน
เฮ้ยตังตังเราผมไม่ได้สนใจ
เดี๋ยวเราจะเจอแบบเด็กคนนั้นเราไม่เอาดีกว่าไหมกลับเลยไหม
พูดอย่างนั้นได้ยังไงพวกเรามาขนาดนี้ต้องช่วยให้ได้สิ
อุ้ยเล่นหาไม้มาแล้วเหรอดูไฟว้าวโอ้ยครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาบอกว่า
โอ้ยขยายแล้ว
map มันใหญ่ขึ้นด้วยนะไม่เกี่ยวอะไรกับการที่ไฟติดวะ
หรือว่าถ้าเราอยากขยายแบบเราต้องทำให้ไฟติดเด้อ
เออก็จริงนะเพราะมันมีเลเวลบอกในเลเวลสองไว้ตรงไหนนี่ปุ๊บไปน้ำตรงนี้นะคะผมมันจะติ๊กๆเติบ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 อ่า
มาครับ
โอ้ใส่ได้เหมือนแบบว่าเกมเดวิล
รอตังยาวๆนะครับ
แผนที่ก็คราฟได้จะขอคราฟแผนที่ก่อนเลยนะใช้ไม้แค่สามเองอ่ะ
เดี๋ยวผมจะถ่ายตอน
เออค้ามาเลยจะได้ตามหาเด็กแล้วจะได้รีบกลับบ้านไม่ต้องอยู่ถึงเก้าสิบเก้าวันหรอกมั้งฉันว่านะ
สองทุ่มนะครับ ถ้าตอนโกการ์เด้นอัปเดตอะ
ใช่ รีบออกไปจากที่นี่ไว
โอ้ยแม่
จะลองมาใส่เฟิร์สที่ผมเก็บมาให้มันถึงหนึ่งร้อยโอเคยังไม่ถึง
งั้นก็ขอลาก่อน แค่น
อาหารก็ต้องหาด้วยนะครับเพราะว่ามันมีหลอดอาหารด้านซ้ายนะพวกนายเฮ้ยมันจะเจอเป้าหมายตรงนั้นแล้วกัน
ี้นะครับ